นี่นะครับ นี่คือ หัวไม้เท้านะครับ ทำจากไม้พยุงครับ ปัดด้าน แกะไม่ค่อยเป็นครับ ก็เลย ทำเป็นหัวเสือ ได้แค่นี้ครับ ก็จินตนาการว่าเป็นหัวเสือดำแล้วกันนะครับ ครับกำลังย่าง ครับเราก็จะไปสวมกับ หัวไม้เท้านะครับ สวมเข้ากับไม้เท้าพอดี นะครับ ด้านหลัง บึกบึนครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม